ตามเป็นไงยี่ยวเนาะพี่พี่น้องมาเด้อเสียงเงียบกวกกว้มันไปได้สูงเสียงหงียบกวักกวกางเหรอเนี่ยเออสวัสดีสวัสดีพี่พี่น้องสวัสดีเอฟซีเบอร์สทุกคนเนาะพี่พี่น้องอ่ะสวัสดีพี่พี่น้องสวัสดีเด้อพี่เนาะสวัสดีเด้อพี่พี่น้องอ่ะสวัสดีเด้อพี่พี่น้องอะอังนิวสวัสดีเหรอเจอแจไดอยู่เหรอเจอแจดเจอแจไดก็คือเนาะพี่พี่น้องมือนีน้องอันมาบ้านเนาะมือนีเป็นวันอาทิตย์ มาบ้านมาเห็ดอันนี้น้องอันเอาขีดเหลาเอาอันนี้มาเห็ดกินอยู่บานเนาะขีดเหลาเป็นชูเปียเขาเอานขีดเหลานาะหรือว่าน้ำมันเข่าน้ำมันเข่าน้ำต้มเหลาน้ำต้มเหลาน้ำต้มเหลาหอมอีดทีเลยเด็กทีบางคนจิบหูเนาะว่าต้มเหลาคืออีหยังกับต้มเหลาห้ากระต้มเข่าเนาะต้มเข่าธรรมดาเนี่ยแต่มันกิเป็นเหลา เห็นาาวไปแน้ำ้มันน่าโอ้โหข่าขาวไปแซน้ำน้มันน่าขึนมาเนี่ยนมะโอ้สายป่านมาแล้วเว้ยสายป่านปาโอ้สบายดีบั้งอ่ะสบายดียีมมางายีมมากงามนกล่องขมอีนิ่เนาะแจงอีดิเข้าเตาอันนั้นเนาะตองกอนเอาอย่ง ภาพเสมือนจริงแ้วเป้ากี่ดาวนะสะล่ำตำคือตัวจริงนันแหละว่าคือกล่องคอยในแม่แต่หัวผูไปให้จังช่วยน้อยโอ้ต้นนี่แจงกลัวมันจะขึ้เหมือนกลัวเดียวฮัซซีมาทำการปรุงเนาะต้องเข้อไหนเนาะเดี๋ยวฮาสิมาปรุงเนาะเฮ้เนาะน้อยงเปิดกล่องสบายดี บอบีซอยัวขัวกัซ้ใส่ไดห่อันนี้ไปเก็บแต่ทุบเกลีใส่ได้ไส่อันนี้สวนจะมีบ่มีบ่อื่นได้บ่ได้มึงงานบอกว่าบอกได้รา่มัจะซื้ออีพบอกคนต่อไปใส่ใครเก็บอยู่ใอยเก็บมากว้ล่ย้องชิซายข้าวขัวน้องใคน้นงข้าวขัวชิใส่ไล้ไายจะมจถกขาขัวสองบวง มักลายใส่ลายนะคุณเนี่ยใส่มักลายน้อตามเนี่ยไปอีกสักหน่อยนักหน่อยใส่ได้ไร้ต้อใส่ไปมักหน่อยใส่หน่อยมักลายใส่ลายนี่เห็นว่าหลับมุ้งเป็นนวดเก๋ะมาทีกะใส่เป็นนวดลายเอฟซีตกใจแต่ว่ามันมันอันนี้นะมันเป็นคล้องแบบว่าอันนี้เนาะที่เราเด้นหนัมันลายเนาะหนับมันลายค่ะต้องใส่เป็นนวดลายเนี่ยเด่นหนับนันตกใจว่าจะ เอฟซีไตกใจเนาะมันแต่ว้าจะเจ๊อะไหมว่าจะกินผิดแล้วเนาะนี่น้อยจะกินเะไรนะเนาะกินไหนเบิดเนาะกินเ่ไรนะเยี่ยมมากเลยสานสีตอนสบายดีสดชื่นสดชื่นไหนตีอะเจแปนเจ้านสบายดีเจตีเจ้ปนง่ามเนาะเหมือนนี้สบายดีเนาะแปนง่าม้เมือนงี่เลยจากคอมเม้นต์ผิดอเนี่จากนเอฟซีแล้ เอฟซีักสุดก็หายไปป้าเอฟซีาเป็นที่คอยเลเป็นโชคน้าใจเนโเนกได้านใส่ผีวงหนึ่งจะเปลี่ยนไปเรียนนี่นาตาจะไม่หน่อยใช่ไหมจะท่าอยู่ว่าีดอะไรเนี่เออกูท่าสองวันแต่ว่เปลี่ยนแรงอยู่ว่ก็นี่เป็นนำนำปลาแหลกก็มายปลาแหลก บางอินสนุกมันยังหนาใส่มันใส่เขาตรงหักช้าบวกัตรงหักช้าเห็นมันดีๆยามเศร้าก่อนนี่ด้วอาเลอาเลดี๋ยวสิมก่อนสิบหนามันนีกเนาะไปเอาคลิปใส่ไเลยใส่ถุงหัคลิปเฮ้ยจะไปเอาไปเอาไมปับนี่ตู้หน้าในตู้เย็นนะไปหนกใส่น้ำตาลโมีน้ำตาลโม้ันน้บตาลบ่บ่ พิกลิฟมาใส่โดให้เน้ให้ไงบ้านปอนมา่ห้ใช้พักห้อคือบอกมาพังหักแลววะพักหองกับบะมีอีพักหอองน้ำตาลเกลือห้องฉันบาดนาดิพังเากับโบเก็บนั่เดี๋ยววสดงแบบนนะยุจนยุบจนแวกอันี้ขั้นตอนต่อไปเนาะคือใส่น้ำมะนาวเนยใส่น้ำตาลใส่ม่ได้ใส่น้ำตาลที่ไม่ใส่น้ำมะนาวลบแมนแนวดา ขีดาวมันเป็นรสชาตนะิสมแน่เนาะสมสมมันแบบเอฟซีเราเคยกินมากินเด้อเนาะเดี่ยเจนแห่กินว่ิ่นอยากสั่งเนี่ยสั่งไปเห็ดโอ้ยเนี่ยมีผลิตภัณฑ์เีดาวอ่ะเพราะเน่าเป็นแบรนด์ไปกินอยูาหานตำแตงไปนนะคือกินพักสื่อกินเนี่ยก็ยอกกัอันน้ำัดหยำปานมายำพักดิ ท่านกูเป็นจะเคาะท่านกูเป็นเมื่อกูที่งานไปบอกว่าเออนี่เราจกไ่ม่นนะโลเดีวเดี๋ยวเยไปขายไปขายอยู่เลกำไรเยนี้หอยกนให้มาบเข้มเข้มเน่เพราะว่าเพื่อพักเนาะบัวซีเข้มเข้มเเพื่อพักเข้มเบัวเพชรอกเอาหมอกีอันนี้ใส่น้ำเอาบัวเพชรอ่ะตีเขาหรอกโอเคจะว่าดีด่อยละลับไรละลับเทอ ทำเป็นโอเคนี่เป็นจังเม่นน้ำปลาทิมนี่ผายบอกฮะเกระปุกแต่ข้างในโมเมนต์ข้างในเน้อจางจางทิมที่ผายส่งมาให้่อยกินนเด้อไอทิมเมื่อเย็นมานะฮักะส่งให้กิอทิมส่งมาให้่อยกินเด้อจุกไปเก็บอันไหนนะพลาสนะส่งมาหนึ่งล้านบาทถึงจะกินเวสด้วขยันเปนจังไกุชัมซาลาบัตาได้ขันว่ดเราส่งมาหนึ่งดน คู่หนึ่งถามวมาเป็นยังไงนามเดี๋ยวนี้ฮะเอาใส่อยากใส่น้ำตาลนะกึ่กหน่อยปปแดกจะประกางขอใส่ประแดกได้แน่นอนกินเลยไปแม่สิไปซุ้มยอสิไปซุ้มได้อด้ฮะขยิพิดกระเพาะได้น้องกินนี้เนาะมือเดียวแน่อยตัดสิบก้อหนึ่งเก็บบ้าน จะทำได้ <Private S 2> ่กินเหรอาเนี่ยนัวนัวขึนแนจักหน่อยนั้นแนงบ่แนงเน่อนี่ิดจก่อนมันปลาขาดน้ำาบ้าบ้านนจังใส่น้ปาี่่ปหนักหนาปุมันมันจีน่างเลกือกินจางอย่เนาะมันจังเลยกินก้อใหญ่ๆเนาะกันเค็มเอากชีพโน้อยชนนิดจิบมา พันแส้ได้น้อยเพ่อนจวดจวดจวดจะว่างไมหายไหจะกาแฟเอาบ่อีโดคือเห็ดสาดจ้ะเอือเหียไปตุ้เลยเหอมนุ่มเป็นน้ำไม้ึมันเดิงอยู่แลเจไรมากูชูขี้ดาวเลยวะเว้ชูพอดีเจจทอกเจทอกแค่อีกว่านี้พ่อพ่อพ่อพอดีอันนี้มันจะจีมืออันนี้เปนสูตรผสมจะับพอดีนเนาะ ใส่น้ำตาลกับใส่เกลือเิรมี่ช่รไม่เ็กําลังซับเนไมห็นเมนเป๊ะเปะเ่ห็นา้นไหนหันจุกจกินกบหอตยังบบต้องบ่เอัหจะได้ได้คนไปกินถืโทเอบ้ยโทใส่กไเ้อหนาเด้อเนจะได้นิดเดียวไปคมากเลยขอตตัองเดอบวง จอวันไหนันไหนได้น erm ึ่งเคือใส่ลายครับงลงลพอะไรนะโคงอะไรพี่โ่นน้อมันเป็นอันของดิมอ่ะอ่ะเด้อบดีระบดุแม่งใหม่เนาะแมงใหม่มใหม่เดิมมามันเดิมคําจะไต่แพชบะวี้ไต่แพ จะเอามาน้ำเผ็ดยกสายุกตัวว่าเดี๋ยวพี่พอ่อเอนี่ยเอาไม่ได้ไี่เป็นพ้ออวีฬากินด,ด,ด่า,านอ,อีกใค่ป่านนั่นี่แค่ป่านมาที่เนี่ยนอ้นองน้องเมออันเนี่ยบสบายดีอา <c oughs> ท่านหนุ่ยหงายคือหนองอวนมาท่านหงายหนองอ้นยังมาท่าน <c oughs> ปดเดือนเจ็ดเดือนไปการเทเลยจัดการเลยอันเจ็ดแบ่งในที่พอบิดแดงตรงนั้นอ่ะจะเสเืรองผู้ที่เต็ม เตุกายเขากินทำขาดเนี่ยขาทำแสบซ้ำริงคซ้ำจริขาดเนาเข้ามาคนบานอ่าเหตุการหนึ่งเขากินอยู่นอยู่ตนเดน้อแม่ถ้าเหตุไดมันเกิดรุงอย่างเนาะอันนี้เขาเหตุหน่อยเดียวมันก็ได้แสบอ่าคนเหมือนกับคนคนคนต่ากินจ้าอะไรผูกเขาคายเขาไปเยตุ๊กอ่ะนันนี้อ้มันมันแสบมันแสบกลัวเนาะ

ตัวตัวนี้ช่วยนี่จแบน้องใส่ัาบกลยจังกล่องเำตามกันนจกบักบ้าบายดับเดมวบาขอสี่น้เอื้อุจัดไปกินด้องจดไปนน้อยเด็ดจองกับไอ้อ่นนังมาจะคอยดซีอาจองใส่วงมาจะวงด้วยอจองอะวงวอะววงไร เอาบอมาเ้อบอกนี่ง่เนมมาเด้อามพี่น้องเด้อมามาพี่น้องมามาัดอีดิจับสวนกีเล่าอาม่คนมาตียางมากแต่ตสามถึงไส่วนนายนอีสานกันบางคนหนาเจ้าหูเนาะแต่ส่วนนาเป็นกะบหู้มันเอ้ีไนงปไม่เอยเลยเนา่ามาเด้อพี่น้องมาขต้มห่าทยอันพตเดนเดบอเม ต้มีอาอตุคาไร้เนาะต้มน้ำมะขามผสมเหล่านะผสมเหล่น้อยนึงส่สีมีความหอมแ่เิตุ้มแ่บดีได้เป็นน้อง่อยปรุงปรุงกแสบด้วเนาะนนักกินเป็นปลกมันแสบไดจ้วะเป็นเนาะ กูจะเอาคลิปคมลงทิกตอกกอเจอกูดังกูจะบอกคมลงทิกตอกเล่กาไอ้กูอยตงถามคือสุกเอาคลิปอ่นนะไปไปลง t i กตอกอีกเนาะคลิปนไปแจกพิสยังคันเนาะโอ้อาเสียบอะอาสดมาเรว่าขึ้นกูะมดแม่งถูกแมงไมน้อยแมงใม่มันไต่อยู่บ่ไต่อยู่อยตต่มอง ไต้คอยซือกันไต้หรอไต้คือการไม่หัวกูมันจะไต้แมงไหมเนาะดีเด่นนี่มัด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 จะบ่นี่ง่ายแถมัดแม่ไหมซื้อมาเป็นมัดเฮียแถเป็นตะยาเหนื่อปะนี้ขักอนี้ตอนนี้บานอยู่ในหลังอีปี่ลุงบ้านบ่ะเต็มเต็นเต็หนักเต็มหนักตรงนี้บ่นเนี่ยนะมันคือมาจับแต่ข่อยบ้างจับซื้อเสือบ่เต็มอยู่หรีอยอมก็มี่น้อยๆเต็มบ่ขึ้นมาจ้ะวะ มันต้องเป็นต่อันยืงงอมันจหัวูมันเจถึงเปหัวมันาหมดในหัวก็มึงแต้มตห้ามนามสกินยา้นยาแบบน้ำแม่งยังว่าต้องหัวมันขอทาบไป่วันนอผูกเต็มเบดได้เป็นแต่อันยืงเนาะหนามมันคือลายแ่มย กินบเบิร์แต่ขอเพื่น้องมันลายผุ่นบเบิรมาเราว้าบเบิร์เบิร์น้ำปีนะสู้กีปีมาเด้อเพพี่น้องเดี๋ยวตรงน้องตีนมน้องตีนตอกเขาอยากนะเดอเดี๋ยวก็ใส่ไห้น้องที่สุกเล้ดที่กุศลเนีกินไม่อันเสียด มันต้องไปเปิดจ้งอโอเต็มหนาเลยแม่งหาเปิดสียงไม่เหมืนแล้วนะีย้งไม่อนนี้สัตว์ก็สัตว์งในแอปอีกเดไหนาได้ตาคุณรู้ไ่มบกนีอาการัเกาดส่บมันหัวหน่อมันแบบว่ามันไต้เหรเนาะจะมาจะใส่เนาะ มัดบินได้าะมัดเออมัดยพ้นธุนใหม่ไปจ้ะยังแบก็ไฟไม่ได้ปะมัดโควิดมันยังได้เดนนอนไหนแบก็ไฟไมเนี่ยัสิจุดควันนี่ได้ิเป็นไปได้ไปไปม่ชก็เอนไปไดยเดี๋ยวอาทังี่ไผ่ก็ได้สิมูนี่มันเป็นตัสแล้ก็มัดเห็บหมา Phải ừ. mẹ, mẹ, mẹ. không? kỳ đâu đấy Nè có phải Đúng sao? rồi, bỏ Có phải hết kìm Hmm. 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 ไปไห,หนหมดเลยฮึไปไหนหมดเลนฮึไปไหนหมดี๋ยันไปไปหนหมดเล มันไปอยู่ได้ปีมันไปเด่ะเอาเพื่องเาเผากันเขาเปิเหง่นี่เนาะโซ่ต่อมันมันไปเด่ะโซ่นะเด้อมันกับพกอยู่เพีทย่เะไม่แย่งหรอเรืองแ่งจนองเบิ่งอยู่อ่เนาะเอาไปมาเอของเคาะสองเนาะ นี่ยน้าตามันจะเป็นแบบนี้เนาะงเสือกี่ดาเบิ้งจริงยื้อๆเอาวะเข้าหนังเอายางกวกๆไปด้วยไว่อย่าตรงกันแล้วกันมันชีนี่มันชีกินแล้วเอาเอาอีกเล็กน้อยที่เออมันออออีกเล็กน้อยเออสามเต็มบ่วงสามเป็ไงยั้อๆนาะให้พี่น้องมาเด้อเสียงยางกวกๆอันไปได้สูเสียงยางกวกๆครับวะเอออันไปม่มันไปมันไปเสียงยำ กินว่าเป็นข้าวเนาะข้าวกินคืยอยังพแสบีหีนะอขออยาบแสบได้ขากินหลายคำเป็นกินคำใหญ่ๆอเพางั้นข้ากินเพชรๆะอยากกินขขาวออนอนเนาะสำหรับคืนนีกสิขอเพียงจบเพียงเท่านี้แหลพี่น้อง จบมาโค้ชเลยแล้วจเม,มเลยน่ามันขำเลยเนาะมันได้นาทีร้ายทีสำหรับคลิปนี้ก็แซ่บะร้ายพี่น้องเอ้ยก็ขอบใจน,น,น,น้องอันเนาะทีะ่บดอะไรอันสื่อจะซื้อมาบ่น,นี่หอ,อยซื้อมะฮงเลยก็เอาขี้เอามาโอ้สปอนเซอร์ใจไงอยากกินมานหน,น้าเนาะแซ่บอยู่ดีเลยเมนูเมือน,นี้พี่น้องเปิดคาบใหม่กินเอา<ว>กิน<ว>เอาแต่มาเจ็บพอเสแอะขัดมือแดงตำรวจไล่ จ็บทอกพี่น้องเอ้าัพี่น้องขอบคุณขอบใจพี่น้องที่เข้ามาติดตามครับส้มจนจบคลิปเนาะพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดไลค์พี่น้องกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเนาะให้พวกเฮาทุกๆคนนี่แหละพี่น้องนี่พี่น้องขอบคุณหลายเด้อขอบคุณหลายๆขอกันคลิปหน้าพี่น้องขอกล่าวคำ่าสบายดีเด้อบ๊ายบาย